สวัสดีนะครับ วันนี้ก็เป็น วันอังคารที่ เจ็ด พฤศจิกายนนะครับ พบศิษยาภิบาล เช่นเดิมจากพระธรรมสดุดีบทที่ เก้าสิบแปด ผมอธิษฐานขอพระเจ้าอวยพรและสอนพวกเราให้เข้าใจ หัวข้อวันนี้ว่าพระมหากษัตริย์คือพระยาเวห์ เป็นภาพที่พระคัมภีร์ได้บรรยายพระเจ้าที่ทรงเป็นผู้ที่ปกครอง โลกและสวรรค์ นะซึ่งเป็นเหมือนกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในข้อที่หก ผมแบ่งเอาเป็นสองตอนด้วยกัน นะตอนที่หนึ่งข้อที่หนึ่งคือเชิญชวนให้มนุษย์โลกสรรเสริญพระยาเวห์ ตอนที่สอง เชิญชวนหรือบัญชาให้แผ่นดินโลกสรรเสริญพระยาเวห์คำว่าแผ่นดินโลกนี่หมายถึงสิ่งที่ทรงสร้าง สรรเสริญพระเจ้าด้วยให้เรามาดูนะครับ บัญชาให้มนุษย์โลกสรรเสริญพระยาเวห์อยู่ในข้อที่หนึ่ง จงร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระยาเวห์ นะครับ แล้ว ใน นะข้อที่สี่แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงร้องโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายพระยาเวห์จงโห่ร้องด้วยความยินดี ด้วย ร้องเพลงสดุดีจงร้องเพลงสดุดีพระยาเวห์ด้วยพิณเขาคู่ด้วยพิณเขาคู่คอด้วยเสียงเพลงด้วยเสียงแตรเสียงเป่าเขาสัตว์โห่ร้องด้วยความชื่นบาน พระพักตร์พระมหากษัตริย์คือพระยาเวห์ ให้เรามาดูนะครับข้อคิดที่ดีมาก ในการที่เราเองจะสรรเสริญหรือนมัสการพระเจ้าของเราพระคัมภีร์ใช้คำว่า ด้วยบทเพลงร้องเพลงบทใหม่ นะครับคำว่าร้องเพลงใช้เพลงที่พระเจ้าประทานสติปัญญาความสามารถ หรือของประทานให้กับบางคนที่แต่งเพลงขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ร้องเพื่อยกย่องนมัสการพระเจ้าของเรานะ แล้วข้อคิดอีกข้อหนึ่งที่เราได้เน้นก็คือโห่ร้องด้วยความชื่นบาน คำว่าความชื่นบาน ความยินดีแล้วก็ความชื่นบานอยู่ในข้อที่สี่ข้อที่หกได้พูดซ้ำกันหลายครั้ง เพราะฉะนั้นท่าทีของเราที่เราเข้ามายกย่อง นมัสการพระเจ้า ด้วยท่าทีที่แสดงออกถึงความชื่นชมความยินดีและความชื่นบาน นะครับไม่ใช่ด้วยท่าทีที่โศกเศร้า นะครับหรือใบหน้าที่ทำไมครับ เต็มไปด้วยความทุกข์นั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ต้องการเมื่อเรามาอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์นะครับ ข้อคิดประการที่สามการที่เราจะยกย่องสรรเสริญพระเจ้า ไม่เพียงแต่เพลงสารนังเสียงเพลง ด้วย เอ่อเรื่องด้วยท่าทีนะครับ ที่ชื่นบานยินดี แต่ด้วยการใช้เครื่องดนตรีด้วย เรามีที่นี้ได้พูดถึงเรื่องพิณเขาคู่ พิณใหญ่ นะครับแล้วก็เขาสัตว์แล้วก็แตรทั้งหมดเหล่านี้นั้นเป็นเครื่องดนตรีในสมัยของพระคัมภีร์ปัจจุบันนี้เรามีเครื่องดนตรีมากมายที่พระเจ้าประทานสติปัญญาให้กับมนุษย์ในการที่จะคิดค้นและ ประดิษฐ์เพื่อเราจะได้ใช้เครื่องดนตรีเหล่านั้นในการนมัสการพระเจ้า เราคริสตจักรนะครับ เราสามารถที่จะใช้ นะเครื่องดนตรีต่างๆที่พระเจ้าให้ แล้วก็รวมทั้งเพลงที่เราจะแต่งขึ้น รวมทั้งท่าทีที่เราร้องจากใจที่เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีเพื่อนมัสการพระมหากษัตริย์ของพวกเรา นะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่เป็นข้อคิดที่ดี เอ่อ ข้อคิดนะครับ ข้อที่สองคือบัญชาให้แผ่นดินโลกสรรเสริญพระยาเวห์อยู่ในข้อที่เก้าข้อที่สี่ถึงข้อ เอ่อข้อที่เจ็ดถึงข้อที่เก้านะครับ ในข้อที่เจ็ดถึงข้อที่เก้านี้จะพูดถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างมีอะไรบ้าง มีทะเล นะครับพิภพ นะครับแล้วรวมทั้งกระแสน้ำเนินเขา นะให้ร้องเพลงเราไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยจริงๆเนี่ย โอเค จะ ใช้คำว่า ตอบสนองหรือมีชีวิตหรือเปล่าแต่ดูเหมือนพระคัมภีร์บอกว่าสิ่งที่พระเจ้าสร้างนั้นก็มีส่วนร่วมในการที่จะยกย่องสรรเสริญ พระเจ้าผู้ทรงสร้างด้วย แม้ว่าเราเองจะไม่ได้เห็นได้ยินด้วยตา ฝ่ายวิญญาณหรือหูฝ่ายวิญญาณของเราแต่ นะครับ สิ่งที่พระเจ้าสร้างกำลังยกย่องสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงสร้างมัน และยิ่งกว่านั้นถ้าเราเองเป็นมนุษย์ที่พระเจ้าสร้าง เราสามารถที่จะทำไมครับ ตอบสนองต่อพระองค์ด้วย ปากของเรา มือของเราใจของเราชีวิตของเรา ยิ่งกว่านั้นสักเท่าไหร่ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดที่จะอวยพร เราและถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ ส่วนในตอนอื่นๆที่พูดถึง เหตุผลที่เราเองควรจะนมัสการพระเจ้า นะ มีอยู่ประมาณห้าข้อด้วยกันให้เราสามารถที่จะไปอ่านและก็ใคร่ครวญด้วยตัวเองนะครับขอพระเจ้าอวยพร และสถิตอยู่กับถ้อยคำพระวจนะของพระองค์ที่เราได้อ่านในวันนี้นะครับ